ส่วนข่าวต่อมาไปชื่นชมสองนักเรียนจากโรงเรียนเมทนีดลจังหวัดขอนแก่นนะคะที่ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ เอ ไอ ในเวทีระดับโลกนะคะ World Robot League สองพันยี่สิบสอง ค่ะที่จัดขึ้นที่เมืองโกยางประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ที่โรงเรียนเมทนีดลถนน เลี่ยงเมืองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นดร.อรทัยสันติเมธนีดลผู้อำนวยการโรงเรียนเมธนีดลพร้อมด้วยผู้บริหารนะคะได้ร่วมกันแถลงเกี่ยวกับกรณีที่นักเรียนชั้นป หก และก็นักเรียนชั้นม สอง ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ เอ ไอ คว้าโล่ชนะเลิศระดับโลกในการแข่งขัน World Robot League สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองโกยางประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะซึ่งก็เป็นการสร้างความปลื้มปิติแก่ครูและก็ผู้ปกครองรวมไปถึงนะคะก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทางจังหวัดและก็ประเทศไทยด้วยค่ะซึ่งผู้ที่ชนะสองคนนี้นะคะก็ประกอบด้วยเด็กชายนัทนาคบรรพตจิตโตหรือว่าน้องนัทเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะน้องก็ไปชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันหุ่นยนต์โบลิ่งรุ่นซีเนียร์ในระดับแชมเปี้ยนนะคะก็เป็นเหรียญแชมเปี้ยนค่ะและเด็กหญิงกันดารินวงเกษมหรือว่าน้องมินตรานะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเมธนีดลก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับเหรียญเงินค่ะเหรียญ silver นะคะในการแข่งขันหุ่นยนต์ปาเป้ารุ่น Senior Robot Mission Dust นะคะก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วย แถมน้องก็ยังเป็นผู้ที่เข้าแข่งขันอายุน้อยที่สุดด้วยนะคะ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนเมธนีดลก็บอกค่ะว่าโรงเรียนเมธนีดลได้สอนให้เด็กเป็นนักนวัตกรให้เป็นให้เขาเป็นระบบสากลอย่างแท้จริงเพื่อกลับมาช่วยเหลือประเทศนะคะดังนั้นการที่โรงเรียนเมธนีดลได้เน้นส่งเสริมนักเรียนตลอดระยะเวลาเจ็ดปีทางด้าน เอ ไอ แล้วก็การทำฐานรากให้แข็งแรงตั้งแต่น้องทั้งสองคนนะคะอยู่ในระดับประถมจนตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเด็กๆนะคะได้รับรางวัลก็เป็นที่ปลื้มใจตั้งแต่ผู้อำนวยการผู้ปกครองรวมไปถึงเพื่อนๆก็หวังว่ารางวัลนี้นะคะจะเป็นรางวัลที่มอบให้กับชาวขอนแก่นให้ด้วยนะคะว่าจะเป็นคือเหมือนเป็นการตอบสนองว่าขอนแก่นเป็นเมือง smart city ค่ะ ขณะที่เด็กชายนัทหรือว่าน้องนัทนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเขาบอกว่าการคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันหุ่นยนต์โบลิ่งในครั้งนี้นะคะก็ได้รับรางวัลระดับแชมเปี้ยนค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่น้องเป็นคนชอบค้นคว้าและก็ชื่นชอบในเรื่องของหุ่นยนต์ เอ ไอ อยู่แล้วค่ะจึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา ซึ่งเมื่อสร้างสำเร็จแล้วนะคะน้องก็บอกว่า จะต้องหมั่นฝึกซ้อมหมั่นฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ และต้องแบ่งเวลาเรียนเวลาซ้อมให้ได้ที่สำคัญก็คือได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวและก็โรงเรียน รู้สึกดีใจภูมิใจในความตั้งใจของตัวเองนะคะที่นำความสำเร็จได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันกลับมาฝากเพื่อนๆฝากคุณครูที่โรงเรียนรวมไปถึงฝากพ่อแม่ด้วยนะคะแล้วก็น้องบอกว่าจะขอมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการสร้างหุ่นยนต์ เอ ไอ ต่อไปค่ะ ส่วนน้องมินตราคุณผู้ชมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะในการแข่งขันหุ่นยนต์ปาเป้ารุ่น Senior Robot นะคะน้องก็ บอกว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะอายุน้อยนะคะแต่ว่าไม่เคยหวั่นวิตกในเรื่องของการแข่งขันยอมรับว่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นกับการแข่งขันมากค่ะแต่ว่า คือน้องก็ไม่ประมาทพยายามทำตัวสบายๆไม่เครียดเสมือนว่าไปแข่งขันก็เหมือนไปเที่ยวแล้วก็เตือนตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าการเรียนกับการแข่งขันต้องขยันเรียนขยันซ้อมควบคู่กันไปจนนำมาสู่ชัยชนะในครั้งนี้นั่นเองค่ะ